สวัสดีครับแฟนๆ พบกับผมในรายการ Pop Pop Racing นะครับ หรือเดิมมีชื่อ พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing นะครับ จริงๆแล้วของแท้จะต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับผม ตามนี้ครับ Pop Pop Racing แล้วก็มี Mercedes สีแดงประตูหลังคาสีขาวจอดอยู่ด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถกันแต่ก่อนอื่น ตรงนี้ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก แต่อย่างที่ผมบอก ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านั้นแบบผลงานเก่าๆได้ตามปกติครับนะ เข้าใจกันแล้วก็ไปกันเลย วันนี้รถที่จะมารีวิวคือ Nissan หนึ่งแปดศูนย์ เอส เอ็กซ์ หรือบางประเทศเรียกอีกสองชื่อคือ สองร้อย เอส เอ็กซ์ กับ สองร้อยสี่สิบ เอส เอ็กซ์ จริงๆแล้ว มันเป็นเครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ หลังหักในตำนานนะ ผิดถูกขออภัยด้วย และเป็นรถขับหลังที่ เรียกว่าขวัญใจมหาชนในยุคนั้นเลยยุค เก้าสิบ เลย จริงๆ รถคันนี้ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับผม เป็นตัวนี้นะครับผมตามนี้ด้านหน้าเดิมๆล้อเลอะอะไรเดิมหมด ด้านท้ายก็เดิม แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบอีกแนวนึง เป็นแนวแบบรถดริฟต์รถแข่งนะครับผม อืม คือเป็นรถแข่งสารพัดประโยชน์ต่อยอดได้หลายอย่าง เช่น บางคนก็เอาหน้า เอส หนึ่งสาม มาลงนะครับ แล้วแต่นะครับผม ภายในเดิมๆจะเป็นแบบพวงมาลัยสามก้าน สี่ก้าน ให้เลือก แล้วก็สังเกตอีกอย่างว่า ถ้าพวงขวาเบรกมือจะต้องอยู่ขวา ถ้าพวงซ้ายเบรกจะต้องอยู่ซ้ายนะครับผม เบรกมือนะครับ แล้วที่พีคกว่านั้นคือของเดิมเป็นวิทยุเทป หรือจะไปแต่งอะไรตามความชอบได้หมด มันมีทั้งรุ่นเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้แค่แบบเน้นแบบเรียบง่าย สบายๆ มี overdrive ลากรอบกันยาวๆเลย แต่จะสู้เกียร์ธรรมดาไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ซื้อไปเนี่ย อยากได้เกียร์ธรรมดา เพราะว่ามันมันกว่ากันเยอะนะครับผม นี่ของตรงยุคของตรงยุค Pioneer ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านหน้าด้านข้างล้อเลอด้านท้ายอะไรต่างๆนี้ก็ทุกอย่างโอเคหมด แต่ฟิล์มมันยังไม่เข้มพอ นี่ต้องแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวขอเซฟรถคันนี้ไว้แป๊บหนึ่ง เอาล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทดสอบกันไป นี่คือประเดิมคลิปแรกของปีเลยนะครับเนี่ย กับรถ หนึ่งแปดศูนย์ เอส เอ็น นะครับ วันนี้เรามีเพื่อนของสติ๊กนะครับผม เป็นสตั๊กนะครับผม อ่ะ เออ ล้อเล่น จริงๆเขาเป็นเพื่อนกับสติ๊กนั่นแหละ อ่ะ ไป ก็ตามนี้ครับผม นะครับ ขอเดินดูรอบรถแป๊บหนึ่งอันนี้ขอดู จอดหน้ามินิมาร์ทเลย นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตามนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Nissan หนึ่งแปดศูนย์ SX นะครับผม by ป๊อกป๊อก Racing นะครับผม คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ